ตอนนี้นะครับก็ได้รับการชำระเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจำนวนเงิน 200 บาทนะครับ แล้วก็ เงินที่เข้ามาคือวันที่ 16 นะครับ เดือน 10 นะครับ 2020 เวลา 23:56 น.นะครับ ก็ได้รับการชำระเงินจากแอปหาเงินฟรีนะครับ แค่เราดูวิดีโอจาก YouTube ก็ได้เงินนะครับ ใครที่สนใจครับก็ห้ามพลาดวิดีโอนี้เลยนะครับ โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ วิดีโอนี้นะครับก็จะมาแนะนำแอปหาเงินฟรีเข้าสู่บัญชี True Money Wallet แค่เราดูวิดีโอจาก YouTube แล้วก็ได้เงินนะครับ ก็ได้รับการชำระเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนะ 200 บาทนะครับ ก็สำหรับใครที่ต้องการหารายได้เข้าสู่บัญชี True Money Wallet ก็ห้ามพลาดที่จะติดตามช่องของ ANC Studio นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ สำหรับบิลนี้นะครับก็เป็นบิลที่มาจากคุณวรชัยจันสาครับก็จำนวนเงิน 200 บาทแล้วครับ แล้วก็ค่าธรรมเนียมก็คือ 0 บาทนะครับ แล้วก็เวลาที่ได้รับการทำชำระก็คือวันที่ 16 เดือน 10 แล้วก็ปี 2020 นะครับ เวลา 23:56 น.นะครับ ก็เป็นการดู YouTube แล้วก็ได้เงินนะครับ ซึ่งแอปนี้นะครับก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะเล่นแล้วนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับ ก็สามารถที่จะมาสมัครเล่นได้นะครับ เดี๋ยวลิงก์การสมัครผมจะตั้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปในส่วนของหน้าแอปกันเลยนะครับโอเคครับ ก็และนี่ก็คือเป็นหน้าตาของแอปหรือเว็บไซต์ adrepay นะครับ แล้วก็นี้ก็คือเป็นบิลการถอนเงินนะครับ อีกแล้วทุกคนนะ 200 บาทนะครับ แล้วคือเป็นบิลล่าสุดที่ผมได้ถอนเงินมา แต่ว่าผมไม่ได้ทำคลิปเพราะว่า ช่องของผมนะโดนแบนนะครับโดนแบนการลงคลิปประมาณ 7 วันนะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับ ก็ทำให้ต้องลงคลิปวันนี้นะครับ ก็คือวันนี้เขาปลดแบนแล้วนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือเป็นมาจากเว็บไซต์ from adrepay แจ้งการโอนเงินสำเร็จนะครับ ทีมงานได้ทำการโอนเงินเข้าบัญชี True Money Wallet นะครับ หมายเลขบัญชีก็คืออันนี้แหละเบอร์ของผมเนาะ แล้วก็หลักฐานการโอนเงินนะครับ ก็อันนี้เลยทุกคน 200 บาทนะครับ อันนี้คือเป็นการถอนเงินนะครับ เป็นครั้งที่เท่าไหร่เนาะ ก็หลายครั้งแล้วทุกคนนะ ผมถอนเงินจากเว็บไซต์นี้แล้วก็ทำเงินได้ประมาณ 700 บาทนะครับจากการที่เรานะครับดูวิดีโอจาก YouTube แล้วก็ได้เงินนะครับ วิธีการทำงานของแอปนี้อย่างที่ผมเคยบอกทุกๆคนนะ ก็คือให้เรานั้นไปดูวิดีโอด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับให้เรานั้นไปแนะนำเพื่อนด้วย เพราะว่าการที่เราแนะนำเพื่อนนั้นนะครับ จะได้รายได้ที่เยอะมากๆทุกคนนะครับ ก็คือรายได้เป็นมหาศาลเลยนะครับ 1 คนดูวิดีโอนะครับ เราจะได้รับไปเลย 0.01 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าคนคนนั้นดูวิดีโอ 10 วิดีโอ เราจะได้รับไปเลย 0.1 บาทเนาะ แล้วถ้าเราแนะนำเพื่อน 10 คนนะ เพื่อน 10 คนนั้นนะครับดูวิดีโอคนละ 10 วิดีโอเราจะได้รับรายได้ในวันนั้นก็คือ 1 บาทนั่นเองนะครับทุกคนนะ อันนี้คือวิดีโอตัวอย่างนะครับผมนะเหมือนอันนี้คือ 7 นาทีนะวิดีโอส่วนใหญ่ที่ผมได้ดูในนี้ก็คือว่าถ้าความยาว 1 นาทีนะครับเราดูวิดีโอไปเราจะได้รับเงินอยู่ที่ 0.01 บาทเนาะแล้วก็ถ้าความยาวอยู่ที่ 10 นาทีเราจะได้รับเงินอยู่ที่ 0.1 บาทนั่นเองนะครับ ฉะนั้นคือนะครับผมนะมันทำให้เรานั้นเสียเวลามากๆเลยทุกคนถ้าเรานั้นดูวิดีโอแค่คนเดียวนะครับเราต้องชวนเป็นทีมเราต้องทำเป็นทีมด้วยถ้าเราทำเป็นทีมเราแนะนำเพื่อนนะเราจะได้รับรายได้ที่เยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้คือเป็นข้อเสียของแอปของเว็บไซต์นี้ก็คือเราจะได้เงินน้อยถ้าเราทำคนเดียวแต่ข้อดีคือว่าถ้าเราทำเป็นทีมเราแนะนำเพื่อนเราจะได้รับเงินมากนั่นเองนะครับโอเค ในส่วนของการแนะนำเพื่อนก็มาที่คำว่าเมนูตรงนี้แล้วก็มันจะเด้งตรงที่คำว่า dashboard นะครับสักครู่หนึ่งนะครับผม ถ้าเน็ตเราช้ามันก็จะช้าด้วยถ้าเน็ตเราเร็วมันก็จะเร็วด้วยนะครับผม พออยู่ในหน้านี้นะครับผมนะก็คือหน้า dashboard นะก็คือตรงที่เป็นสีฟ้าก็คือเป็นเงินสะสมที่เรามีอยู่ณตอนนี้ เราจะถอนเงินก็อยู่ที่ตรงนี้คือดูยอดเงินตรงนี้เลยนะครับส่วนสีเขียวคือที่เขียนว่า15กล่องนะครับก็คือเรานะครับผมสามารถที่ไปเปิดกล่องของขวัญได้นะครับกล่องของขวัญตรงนี้คือมาจากการที่เรานั้นล็อกอินเข้ามาในระบบนั่นเองนะครับ ถ้าเราล็อกอินเป็นประจำนะครับเราก็จะสามารถที่จะรับกล่องได้นะเหมือนที่เขาบอกตรงนี้ครับที่เป็นข้อความสีแดงนะครับก็คือว่าสำหรับกล่องของขวัญสามารถหาได้จากการร่วมกิจกรรมทาง Facebook Page 2 ก็คือการเข้าใช้งานเว็บทุกๆชั่วโมงนะก็คือ1ชั่วโมงเราเข้าใช้งานเว็บไซต์เราจะได้รับไปนะครับกล่องละ1ของขวัญนั่นเองนะครับ ก็มาเปิดกล่องขวัญได้นะครับผมมีอยู่ที่15กล่องด้วยกันก็เปิดไปนะครับแล้วก็รอนะครับให้มันโหลดนะครับถ้ามันโหลดเสร็จนะครับเราก็จะได้รู้ว่าเรานั้นได้รับเงินอยู่ที่เท่าไหร่กันนั่นเองนะครับ ก็เรามาดูกันนะครับว่าผมจะได้รับไปที่เท่าไหร่นะครับผม 0.01 เปล่าจริงด้วยทุกคนนะ 0.01 นะครับก็อันนี้คือเป็นค่าขนมนะครับก็โอเคเรามาที่ตรงที่เมนู dashboard เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ เพื่อที่จะไปในส่วนของการแนะนำเพื่อนเนาะ มาที่ข้อความแนะนำเพื่อนนะครับ แล้วก็แนะนำเพื่อนนะครับผม แล้วก็เราก็มาเอาลิงก์การแนะนำเพื่อนของเราที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับกด copy link นะครับผมทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จากนั้นก็เราก็ไปโพสต์ในที่ต่างๆนะครับแล้วก็ให้เพื่อนของเรานั้นครับมาสมัครหรือใครก็ตามเนาะมาสมัครตามเราวิธีการสมัครก็ใช้อะไรบ้างก็คือใช้ Facebook กับ ใช้อะไรก็ได้นะก็คือ Facebook กับอีเมลเนาะในการสมัครเนาะแล้วแต่เราจะใช้อันไหนเนาะ เราจะไปแชร์บน Facebook ก็ได้หรือจะไปแชร์บน Twitter ก็ได้เช่นกันแล้วแต่เราสะดวกนั่นเองนะครับ ส่วนวิธีนะครับในส่วนนี้คือเป็น เงื่อนไขของเขาว่าถ้าเราแนะนำเพื่อนไปเท่าไหร่เราจะได้รับไปที่เท่าไหร่เนาะเดี๋ยวผมจะไม่อธิบายในส่วนนี้เพราะว่า ผมได้อธิบายหลายคลิปแล้วทุกคนเนาะในส่วนนี้เนาะ สรุปว่าคือถ้าเราแนะนำเพื่อนเยอะแล้วก็เพื่อนของเราดูวิดีโอเกือบทุกคนนะเราจะได้รับรายได้ที่เยอะนั่นเองนะครับ แล้วก็ช่องทางการรับเงินนะครับ ก็มาที่การชำระเงิน แล้วก็กดที่ช่องทางรับเงินนะครับ ให้เรานั้นเลือกนะครับว่าเราจะถอนเงินไปที่อะไร ถ้าเราจะถอนเงินไปที่บัญชี ทรูมันนี่วอลเล็ท ก็เลือกที่บัญชี ทรูมันนี่วอลเล็ท นะครับ แต่ถ้าเราต้องการที่จะถอนเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารก็เลือกที่บัญชีธนาคารนั่นเองนะครับ โอเค ต่อมานะครับก็ให้เรานั้นมาที่คำว่าการชำระเงินอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อจะดูว่าประวัติการถอนเงินของเรานั้น เราถอนไปกี่ครั้งนะครับของผมก็ถอนไปประมาณ 7 ครั้งด้วยกันนะครับ ก็ถอนไปนะครับผมนะก็ 200 300 บาท 100 บาท 550 บาท 20 บาท 10 บาท แล้วก็ 20 บาทเนาะ ก็ได้รับเงินทุกครั้งที่ถอนเงินมานะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนของการที่เรานั้นจะถอนเงินก็มาที่คำว่าแจ้งถอนเงินนะครับ แล้วก็จากนั้นก็นะครับให้เรานั่นดูว่ายอดเงินตอนนี้ของเรามีอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ จำนวนเงินที่เราสามารถถอนได้ก็ดูที่คำว่าจำนวนเงิน แล้วก็ดูว่าสามารถถอนเงินที่เท่าไหร่กันนะครับ ก็กดที่ สามเหลี่ยมหัวทิ่มตรงนี้เลยนะครับ เมื่อกี้ผมนะครับไปตั้งค่าให้มันเป็นเหมือนคอมพิวเตอร์นะครับ มันก็เลยกดได้เนาะเมื่อกี้ ก่อนที่เมื่อกี้ผมนะผมไปตั้งค่าตรงนี้ติ๊กให้เป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปนะ อันนี้คือถ้าผมติ๊กออกนะมันกดไม่ได้ทุกคนวิธีแก้ปัญหานะครับ ก็คือให้ติ๊กอัพเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปแบบนี้นะครับผมนะมันก็จะทำให้เรานั้นกดถอนเงินได้นะครับผมนะโอเค ก็มาที่คำว่าจำนวนเงินนะแล้วก็เราเลือกว่าเราจะถอนเงินที่เท่าไหร่กันนะครับมันค้างอีกแล้วเนาะ เปิดไมค์แล้วก็กดไมค์ทุกคน เราก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะถอนเงินไปที่เท่าไหร่เนาะถ้าเราจะถอนเงินที่100 บาทนะครับเราต้องสะสมเงินให้ได้ถึง 100.50 สตางค์นะถึงจะถอนเงินได้ในส่วนของ100 บาทนั่นเองนะครับแต่ถ้านะครับเราจะถอนเงินอยู่ที่50 บาทก็ได้แล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมมียอดเงินอยู่ที่90 กว่าบาทนั่นเองนะครับโอเคพอเราเลือกเสร็จนะครับเราก็ติ๊กตรงนี้ด้วยคุณจะได้รับเงินไม่เกิน2วันนะตรงที่เป็นสีแดงนะแต่ว่ามันมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 0.75 บาทนั่นเองนะรวมทั้งหมดนะถ้าเราจะถอนเงินอยู่ที่50 บาทนะต้องมีอยู่ที่ประมาณ52 บาทด้วยกันนะถึงจะถอนเงินในส่วนนี้ได้แล้วก็จะได้รับเงินประมาณ2วันด้วยกันนั่นเองนะครับโอเค แล้วก็สุดท้ายนี้ครับก็มีประมาณนี้นะครับผมนะใครที่สนใจนะครับส่วนของวิธีการหาเงินเข้าสู่บัญชี ทรูมันนี่วอลเล็ท แล้วก็เข้าสู่บัญชีธนาคาร สามารถที่จะมาทำงานในส่วนนี้ได้ แต่ว่าแนะนำให้เรานั้นไปแนะนำเพื่อนสำหรับใครที่เป็นสายไม่ได้แนะนำเพื่อนนะผมไม่แนะนำให้ทำเท่าไหร่เพราะว่ามันจะทำให้เรานั้นเสียเวลามากๆเลยทีเดียวนะครับโอเคสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับเพื่อจะมีแจ้งเตือนเข้ามาเมื่อผมลงคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับคุณก็จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะครับโอเคไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับ